ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายหอมแดงและกระเทียมมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับหอมแดงลูกใหญ่ๆคัดไซส์เก็บเอาไว้ได้
ขวัญใจคนจน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
นานนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย
หอมแดงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท สี่กิโล หนึ่งร้อย บาท
มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับและเรายังมีกระเทียมมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆกระเทียมลูกใหญ่ๆคัดไซส์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
กระเทียมกิโลกรัมละ หกสิบ บาท สองกิโล หนึ่งร้อย บาท
มาบริการถึงหน้าบ้านเช่นกันด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายหอมแดงและกระเทียมมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
คนเก่ารำพันให้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเศร้าคอยเจ้าอยู่นาเลี้ยวขึ้นฟ้าที่ฟ้าเลี้ยงเวียนหมุนหัวใจเคยลงทุนมาหมุนมีไปได้